สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ขึ้นชื่อว่ากีฬานะครับนำมาซึ่งความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ความรักความผูกพันเหนียวแน่นเสมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างชาติ เราจะได้เห็น Onuma สิทธิรักษ์นะครับ มาทำการฝึกซ้อมกับน้องๆ มาช่วยน็อกบอลให้น้องๆรับนะครับ รวมไปถึงนุศรา ต้อมคำหรือว่าเจเจเนี่ยก็มาสอนน้องๆเซตอยู่หลายครั้งนะครับ เช่นเดียวกันกับนักกีฬาญี่ปุ่น ผู้เล่นระดับตำนานอย่างซาโอริ คิมุระ แล้วก็ป้าหงอารากินะครับ ก็มาช่วยน้องๆ มาเทรนน้องๆด้วยเช่นกัน ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นตำนานเหรียญทองแดงโอลิมปิกนะครับ ก็มาทำการฝึกซ้อมเป็นยังไงล่ะ ไม่ว่าจะชาติไหนๆก็นำมาซึ่งความผูกพันนะครับ หรือว่าบราซิลเองเชลล่าก็มาช่วยซ้อมมาเชียร์มาให้กำลังใจเช่นกันนะครับแอดมินเองก็นำมาเล่านะครับ เป็นเรื่องราวสั้นๆ แต่ว่าความประทับใจเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินมาฝากทุกคนกันครับ